มา test เสียงครับผมชุดยกขึ้นยกลงสิบห้านิ้วนะท้ายกระบะครับผมฟังในบ้านก็ได้เนาะ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับผมประกอบเสร็จเรียบร้อยนะ ประกอบเสร็จเรียบร้อย power ก็เกาะหลังครับผมนะ power ก็เกาะอยู่หลังนะ นี่ครับผม ประมาณนี้เลยครับผมนะ อ่าตัวสีทองก็ขับกลางนะอาร์ดีครับผมโมเป็นขับกลางแหลมเนาะตัวเดิมขับเบสสเปคเดิมขับเบส ขับ sub ก็จะเป็นตัวนี้ครับผม สามพัน วัตต์เนาะ สามพัน วัตต์ ตัวนี้ลูกค้าให้ทำกล่องปรับนอกด้วยนะแต่ตอนนี้ผมผมกำลังโมปีอยู่เนาะ ตอนนี้ลูกค้ามีปีมาเองเนาะครับผมตอนนี้ก็โมเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงดูเนาะก่อนยกขึ้นนะผมนะ ก่อนยกขึ้น ฟังกันดูครับผม
โลเออ สดาบาตรเจียตรเจียแต่น้อบ้าน
ลองฟังเบสดูครับผม
เน มาเรียมเตียงอาดับเน คุณมนายเอ้ย โยนเอ้ยคนเขารบชยยตาเน โอ ลักใด มาเรียมดับเน คุณมนายเอ้ย โยนเอ้ยคนเขารบชยยตา วินเนจโกนโมจโกนโมเนปนาปนาเน สดงเอ้ย สดับอางาวสนาจง แต่ไงในโกนโมเนปนาปนา สดงเอ้ย สดับอางาวาสนาโจ เนเปียตรามันนาเตราเน คุณมนายเอ้ย ยนเอ้ยเปียตราอปงพงเอ โอเปียตรามันนาเตราเย คุณมนายเอ้ย ยนเอ้ยเปียตรา
ก็ อ่า รอติดตามใน อี พี หน้าครับผมเนาะตอนยกขึ้นมาฟังเสียงอีกทีครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะสวัสดีครับ